สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแทค ภรัณยูบุกเจอหนุ่มกู้ภัยพร้อมเล่าวีรกรรมสุดแสบแต่ละเรื่องพีคหนุ่มกู้ภัยคนดังกล่าวมีชื่อว่านายเอกราชไทยอยู่อายุ 33 ปีชายในคลิปเปิดเผยยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงซึ่งวันนั้นตนตั้งใจไปหาแฟนโดยไม่ได้บอกก่อนพอไปถึงก็เจอว่าแฟนอยู่กับชายคนอื่นในห้องก่อนจะมาถูกเพื่อนๆถ่ายคลิปแกล้งถามว่าเจออะไรมาบ้างจนกลายเป็นไวรัลโดยไม่ได้ตั้งใจและสำหรับความสัมพันธ์ตอนนี้ได้เลิกรากันไปแล้วหนุ่มกู้ภัยเล่าต่อว่าตอนที่ไปเจอก็ไม่ได้ทำอะไรใครเพราะผู้ชายอยู่ในห้องน้ำตนยังตะโกนถามเลยว่ารูปหล่อขี้เสร็จยังทำไรอยู่แต่เขาไม่ได้ตอบจึงพูดประชดไปว่าสงสัยจะเป็นใบ้ส่วนแฟนสาวก็อ้างว่าเป็นรุ่นพี่ซึ่งตอนนั้นที่เล่าให้เพื่อนฟังแบบติดตลกแต่ยอมรับว่าในใจก็เศร้าไม่น้อยอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบไปยังเฟซบุ๊กของอดีตแฟนสาวของนายเอกราชพบว่าได้มีการโพสต์ข้อความภายหลังเกิดเรื่อง1วันลักษณะคล้ายจะตอบกลับนายเอกราชอาทิมีการแชร์ข้อความตอนทำกูมึงไม่จำพอกูทำว่ากูเลวและอีกหนึ่งข้อความว่านกไม่รักดีอยู่ดีๆก็หายไปวันนี้บินกลับมาใหม่แต่น่าเสียดายเราทิ้งกรงไปแล้วพร้อมเขียนแคปชั่นว่าค่ะนอกจากนี้ยังได้เขียนข้อความอีกว่าสะใจมึงแล้วดิและอีกข้อความว่าอย่างขำความจริงเป็นสิ่งไม่ตายอีกด้วยล่าสุดแทค ภรัณยูได้บุกไปเจอกับคิงเอกราชและได้เล่าเรื่องราวในอดีตที่จบไปแล้วคุณคิงก็บอกว่าบอกก่อนว่าตนไม่ใช่คนดีตนเป็นคนเกเรและตนก็เคยเป็นคนเกเรกับน้องแอบนอกใจน้องแต่น้องเขาเป็นคนน่ารักเราก็อยากมีความรักกับน้องแค่คนเดียวเราก็ปรับปรุงตัวตนไม่ได้ว่าน้องเขาไม่ดีส่วนกรณีที่น้องได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อหนึ่งว่าจริงๆคุณคิงเป็นแค่คนคุยไม่ใช่ตัวจริงทางคุณคิงก็ยังขำออกมาแล้วบอกว่า 5-6 เดือนที่ผ่านมาสงสัยผมจะเป็นรูมเมทฮ่าฮ่าฮ่าส่วนหนุ่มแท็กถึงกับฮาลั่นไงล่ะปวดใจไหมล่ะคนหาตอนเล่าแต่คงเศร้าตอนอยู่คนเดียวยิ้มทั้งน้ำตาจริงๆแฮชแท็กแท็กมาแล้วจ้าแฮชแท็กใจแม่งได้ว่ะแฮชแท็กยอมความใจเย็นท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ